สวัสดีปีใหม่ครับ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่ปีระกา สองพันห้าร้อยหกสิบ ทาง Horoworld ก็มีคำทำนายดวงชะตาเน้นเฉพาะเจาะลึกเรื่องการเงิน โชคลาภ ตามราศีเกิด กับอาจารย์สมศักดิ์ ภัทรภาณีนาถ ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณนั้น เชิญติดตามได้เลยครับ ราศีเมษ การเงิน กระแสการเงินแรงดีตั้งแต่ต้นต้นเดือนเลยนะครับ เป็นผลของงานที่เริ่มเข้าที่เข้าทาง ประสบการณ์มีส่วนอย่างมาก เรียนรู้ผิดบ้าง รู้ถูกบ้าง ดำเนินการอย่างต่อเนื่องทั้งได้งานดี การเงินที่ได้รับก็คุ้มค่า คุ้มราคา คุ้มเวลาครับ ความโชคดี คนที่จะช่วยเหลือให้ได้รับผลสำเร็จในเรื่องต่างๆได้ง่ายได้ดีนะครับ จะเป็นคนรูปร่างท้วมๆ ผิวสองสี ออกน้ำตาลน้ำตาลนะครับ หรือแม้แต่เสี่ยงโชคสลากรางวัล ก็ซื้อกับคนขายลักษณะดังกล่าว ดวงเฮงมีเฮรับผลรับโชคแน่นอนครับ เลขนำโชค ศูนย์ ห้า เจ็ด ระดับความโชคดี สิบ ความเคราะห์ร้ายจะเกิดปัญหาที่เรียกว่าเรื่องไม่เป็นเรื่อง และจะเป็นเรื่องขัดคอขัดแย้งกับผู้ที่มีอาวุโสกว่า หรือตำแหน่งการงานเหนือกว่าเรา บางเรื่องไม่พูดไม่ผิด ความไม่เป็นธรรมยังเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้เสมอๆครับ วันมงคล วันอาทิตย์ วันพฤหัสบดี วันอัปมงคล วันอังคาร และวันเสาร์นะครับ เคล็ดลับเสริมดวง การเลือกกระเป๋าสตางค์นะครับ เสริมดวงเรียกทรัพย์ ควรใช้กระเป๋าสตางค์สีชมพู สีเหลือง น้ำตาล ไม่ควรใช้กระเป๋าสตางค์สีขาว กระเป๋าสตางค์ที่เก่าหม่นหมอง หรือขาดหลุดลุ่ย จะทำให้เงินทองรั่วไหลนั่นเองครับ ราศีพฤษภ การเงินจะเป็นเวลาในช่วงของการเริ่มสิ่งใหม่ๆ การขยายงานใหม่ การเริ่มลงทุนในกิจการใหม่ การเปลี่ยนแปลงย้ายงานใหม่ที่ดี ที่เหมาะกว่าเดิม และรายได้การเงินที่มีเข้ามาใหม่ มีมากกว่า ดีขึ้นกว่าที่น่าพอใจครับ ความโชคดี เพื่อนๆรุ่นน้องหรือบริวารอายุไม่มาก จะเป็นตัวช่วยตัวเสริมให้สิ่งที่ทำอยู่นั้นสำเร็จรวดเร็วขึ้น แม้แต่เด็กน้อยๆวัยเยาว์นะครับ พูดจาเป็นคำพูดที่เกี่ยวกับตัวเลข นำไปเสี่ยงโชคซื้อสลากรางวัลก็เกิดผลที่ดีครับ เลขนำโชค สี่ ห้า ศูนย์ ระดับความโชคดี แปด ความเคราะห์ร้ายให้ระวังในเรื่องสุขภาพเกี่ยวกับความสมบูรณ์ของสรีระร่างกายที่จะอวบและอ้วนท้วนเกินความจำเป็นครับและถ้าพึ่งพายาลดน้ำหนักที่หาซื้อขายจากโฆษณาอาจก่อเกิดเป็นโทษร้ายแรงกว่าที่คิดครับ วันมงคล วันจันทร์และวันศุกร์ วันอัปมงคล วันพุธและวันพฤหัสบดีครับ เคล็ดลับเสริมดวง การเลือกกระเป๋าสตางค์เสริมดวงเรียกทรัพย์ควรใช้กระเป๋าสตางค์สีชมพูครับสีฟ้าไม่ควรใช้กระเป๋าสตางค์สีม่วงกระเป๋าสตางค์ที่เก่าหม่นหมองหรือขาดหลุดลุ่ยจะทำให้เงินทองรั่วไหลกระเป๋าแห้งครับ ราศีเมถุน การเงิน ได้เวลาติดตามผลของการเงิน ผลรายรับทุกสิ่งอย่างที่ดำเนินการลงทุนลงแรงเอาไว้ด้วยความเหน็ดเหนื่อยกายนะครับ การเงินก็ไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไป รายรับรายได้มองเห็นลู่ทางที่พร้อมจะรับทรัพย์กันบ้างแล้ว ความโชคดี เกินความคาดหมายครับ ผู้ใหญ่ผู้บังคับบัญชาให้ความเมตตาสนับสนุน เป็นความรู้สึกดีๆ แต่เรื่องโชคลาภจากการเสี่ยงสลากรางวัลนั้น ซื้อกับคนขายที่พิการทางสายตา ให้คนขายหยิบจับให้จะเป็นโชคถูกรางวัลครับ เลขนำโชค ห้า หก สาม ระดับความโชคดี เก้า ความเคราะห์ร้ายให้ระวังในข้อผิดพลาดของการงานที่ละหลวม ละเลยจนเป็นจุดบกพร่องที่เสียหาย เสียชื่อต่อส่วนรวม อาจเป็นปัญหาให้ตนต้องพิจารณาตัวเองนะครับ ต้องพักการทำงานให้พ้นกับความวุ่นวายต่างๆครับ วันมงคล วันจันทร์ และวันอังคาร วันอัปมงคล วันอาทิตย์ และวันเสาร์ เคล็ดลับเสริมดวง การเลือกกระเป๋าสตางค์เสริมดวงเรียกทรัพย์ ควรใช้กระเป๋าสตางค์สีเขียว สีม่วง ไม่ควรใช้กระเป๋าสตางค์สีชมพู กระเป๋าสตางค์ที่เก่าหม่นหมอง หรือขาดหลุดลุ่ย เงินจะรั่วไหลออกจากกระเป๋าครับ ราศีกรกฎ การเงิน ช่วงนี้การเงินน่าจะบานปลายนะครับ รายจ่ายจะมากขึ้นมากขึ้น รายรับก็ยังคงสภาพ ช่วงนี้ต้องท่องคำว่าพอเพียง และเพียงพอ อย่าสร้างสรรค์การงานไปไกลเกินตัว การเงินนั้นมีพอหมุนไปได้ แบบสะดวกแต่ไม่สบายมากนัก ความโชคดี ผู้ที่ทำการค้าขาย ตัวแทนคนกลาง หรือรับเหมาขนส่งสินค้า จะโชคดี รับงานรับเงินกันไปเป็นกอบเป็นกำนะครับ หรือเดินทางไกลถึงจุดหมายปลายทางแล้ว เสี่ยงโชคซื้อสลากรางวัล เอาโชคดีกลับมาเฮงครับ เลขนำโชค เจ็ด ศูนย์ ห้า ระดับความโชคดี หก ความเคราะห์ร้าย ช่วงนี้คำพูดคำจาที่พูดตรง พูดให้เข้าใจตรงกัน แต่ผู้รับฟังนั้น ตีความหมายเจตนาที่ตรงกันข้าม คนที่เคยสนิทสนมกันนะครับ กลับหลบเลี่ยงไม่ค่อยจะสนทนาด้วยเหมือนก่อน โกรธกันโดยมองเจตนาผิดแท้ๆเลยนะครับ วันมงคล วันจันทร์ และวันพฤหัสบดี วันอัปมงคล วันอังคารและวันพุธ เคล็ดลับเสริมดวง การเลือกกระเป๋าสตางค์เสริมดวงเรียกทรัพย์ ควรใช้กระเป๋าสตางค์สีขาว สีครีม เหลืองนวล หรือโทนสีดำ สีน้ำตาล แต่ไม่ควรใช้กระเป๋าสตางค์สีส้ม สีแดง สีโทนร้อนๆ กระเป๋าสตางค์ที่เก่าหม่นหมอง หรือขาดหลุดลุ่ย จะทำให้เงินทองรั่วไหล ทำให้กระเป๋าแห้งนั่นเองครับ ราศีสิงห์ การเงิน ในเดือนนี้รู้สึกได้เลยว่า การใช้จ่ายเป็นเงินก้อนใหญ่ทั้งสิ้น และอาจจะต้องดึงเงินสะสมมาอีกด้วยนะครับ ถ้าริเริ่มสิ่งใหม่ๆอีก การเป็นหนี้สินก็ยากที่จะหนีพ้นนะครับ ก็ไตร่ตรองพอสมเหตุสมผลกับการเงินที่จะต้องจ่ายครับ ความโชคดี มีเหตุที่ต้องใช้เชาว์วัยไหวพริบ กับการแก้ไขสถานการณ์ต่างๆได้ดีนะครับ ถึงแม้จะเหนื่อยจิตเหนื่อยใจบ้าง แต่ในเรื่องโชคลาภ ก็ขอโชคจากพระราหูเทวาบันดาลทรัพย์ ในวันพุธกลางคืน มีเฮงเป็นโชคฟลุกๆ เลขนำโชค แปด สาม เก้า ระดับความโชคดี เจ็ด ความเคราะห์ร้าย ระมัดระวังเกี่ยวกับการอักเสบอวัยวะในส่วนต่างๆ ที่จะเกิดการติดเชื้อ ทำให้การรักษาให้หายจากอาการนั้นเป็นไปได้ยากครับ ไม่ควรวางใจกับเหตุที่เกิดเล็กๆ เพราะจะทำให้เป็นเรื่องใหญ่ได้ครับ วันมงคล วันศุกร์ และวันเสาร์ วันอัปมงคล วันอาทิตย์ และวันจันทร์ เคล็ดลับเสริมดวง การเลือกกระเป๋าสตางค์เสริมดวงเรียกทรัพย์ ควรใช้กระเป๋าสตางค์โทนสีเขียว สีแดง ไม่ควรใช้กระเป๋าสตางค์สีฟ้า กระเป๋าสตางค์ที่เก่าหม่นหมอง หรือขาดหลุดลุ่ย เงินจะรั่วไหล และทำให้กระเป๋าแห้งครับ ราศีกันย์ การเงิน ทรัพย์สินที่หมายมั่นปั้นมือไว้ ในช่วงนี้น่าจะพร้อมซื้อพร้อมจ่ายเงิน ลงชื่อเซ็นเอกสารสิทธิ์ หรืออาจจะกู้เพิ่มเติมบ้าง อดทนสู้เพื่อความสบายในภายภาคหน้า ช่วงนี้วุ่นๆกับการเงินหรือว่าการติดต่อติดตามผลครับ ความโชคดี จะเดินเรื่องใดเหตุการณ์ใดให้สมประสงค์สำเร็จนะครับ ต้องพบปะกับคนที่มีอำนาจต้องเข้าให้ถึงตัวตน เป็นผลดีที่สุดครับ ส่วนโชคจากการซื้อสลากรางวัล จะต้องโฉลกกับคนที่ผอมๆสูง ก็หมายตากับคนดังกล่าวเอาไว้ รับรองว่าจะได้โชคครับ เลขนำโชค หนึ่ง เก้า ห้า ระดับความโชคดี ห้ ห้า ความเคราะห์ร้าย ข้าวของเครื่องใช้ เฟอร์นิเจอร์ เครื่องประดับที่มีราคาเลขหลายหลักนะครับ ช่วงนี้คนใกล้ตัว หรือคนที่ไว้เนื้อเชื่อใจ จะเป็นปัญหาให้เราช้ำอกช้ำใจก็ได้ ป้องปรามด้วยการระวังเก็บให้รอบคอบเป็นดีที่สุดครับ วันมงคล วันอาทิตย์และวันพุธ วันอัปมงคล วันอังคาร และวันศุกร์ เคล็ดลับเสริมดวง การเลือกกระเป๋าสตางค์เสริมดวงเรียกทรัพย์ ควรใช้กระเป๋าสตางค์โทนสีเขียว สีแดง ไม่ควรใช้กระเป๋าสตางค์สีฟ้า กระเป๋าสตางค์ที่เก่าหม่นหมอง หรือขาดหลุดลุ่ย เงินจะรั่วไหลกระเป๋าแห้งครับ ราศีตุล การเงิน ผลประโยชน์รายได้ช่วงนี้จะมาจากการงาน ที่ได้ผลิดอกออกผลให้เราได้เก็บเกี่ยวเป็นรายได้เข้ากระเป๋านะครับ หรือท่านใดที่หางานทำมานาน ก็จะได้รับข่าวดี เงินทองขัดสน ก็จะคลี่คลายมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นครับ ความโชคดี ช่วงนี้ญาติมิตรที่หมางเมินไปนาน จะกลับมากระชับความสัมพันธไมตรี เกื้อกูลกันดีขึ้น เจอเสี่ยงสลากรางวัล ให้เป็นผลดีก็มีโชคนะครับ ให้ซื้อสลากรางวัลกับคนขายที่เป็นเพศตรงข้าม และสีผิวพรรณนั้นต่างกับตัวเราครับ เลขนำโชค สาม หก ศูนย์ ระดับความโชคดี สิบ ความเคราะห์ร้าย ในเดือนนี้นะครับ จะเป็นปัญหาเรื่องอาหารการกินมากกว่า อาหารประเภทปิ้งปิ้งย่างย่าง ยำแซ่บๆ ของสดของคาว รับประทานแล้วท้องไส้ปั่นป่วน อาหารอาจผิดสำแดงเป็นพิษ ถ่ายท้องทำให้หมดเรี่ยวหมดแรงได้ครับ วันมงคล วันจันทร์และวันอังคาร วันอัปมงคล วันอาทิตย์และวันเสาร์ เคล็ดลับเสริมดวงการเลือกกระเป๋าสตางค์ เสริมดวงเรียกทรัพย์ ควรใช้กระเป๋าสตางค์สีชมพู สีฟ้า ไม่ควรใช้กระเป๋าสตางค์สีม่วง กระเป๋าสตางค์ที่เก่าหม่นหมอง หรือขาดหลุดลุ่ย จะทำให้การเงินรั่วไหล กระเป๋าแห้งนั่นเองครับ ราศีพิจิก การเงิน มองดูผิวเผินแล้วในสายตาของผู้คนทั่วไป จะบอกว่าสบายแล้วนะไม่เดือดร้อน แต่จริงๆการเงินยังพอดิบพอดี กับรายรับและพร้อมรอจ่าย ไม่เรียกว่ากดดัน แค่กังวลใจบ้างเท่านั้นกับบรรยากาศประมาณนี้ครับ ความโชคดี ดาวผู้ช่วยเหลืออยู่ในทิศทางที่พร้อมสนับสนุน ศักยภาพน่าเชื่อถือในตัวเรานั้นยังเด่น ให้มั่นใจก๊อกสอง ทุนสำรองและขอโชคจากศาลเจ้าจีน องค์เทพจีน ศาลหลักเมือง จะทำให้มั่งมีมีเงินทองในการเสี่ยงสลากรางวัลก็ประสบผลสำเร็จครับ เลขนำโชค ห้า เจ็ด สี่ ระดับความโชคดี เจ็ด ความเคราะห์ร้าย จะจองจะวางเงินดาวอาคารบ้านเรือน ห้องชุด ห้องคอนโด หรือสถานที่จัดแบ่งล็อกขายของต่างๆนะครับ ตรวจทานเอกสารให้ครบถ้วน รีบร้อนเกินไปจะเกิดข้อผิดพลาด คนที่เครียดเดือดร้อนก็คือตัวเราเองครับ วันมงคล วันศุกร์ และวันเสาร์ วันอัปมงคล วันพุธ และวันพฤหัสบดี เคล็ดลับเสริมดวง การเลือกกระเป๋าสตางค์เสริมดวงเรียกทรัพย์ ควรใช้กระเป๋าสตางค์สีชมพู สีเหลือง น้ำตาล ไม่ควรใช้กระเป๋าสตางค์สีขาว กระเป๋าสตางค์ที่เก่าหม่นหมอง หรือขาดหลุดรุ่ย เงินจะรั่วไหล กระเป๋าแห้งครับ ราศีธนู การเงิน ในเดือนนี้มีความกังวลใจ เหตุที่ไม่พึงปรารถนา การเงินออกอาการเป๋ๆ เหมือนเดินหลงทิศหลงทาง ควบคุมสถานการณ์ได้ ไม่ติดลบก็น่าพอใจแล้ว เริ่มมามีกำลังเปลี่ยนแปลงให้ดีขึ้นในท้ายๆของเดือนครับ ความโชคดี ช่วงนี้เหมาะกับแฟชั่น เสื้อผ้าอาภรณ์ทันสมัย เครื่องประดับเลิศหรู จะซื้อก็ได้ของถูกใจ จะเสนอขายก็ได้กำไร จะเสี่ยงโชคสลากรางวัล ก็ซื้อกับคนขายที่มองแล้ว มีรสนิยม ชอบแต่งตัวมีสไตล์สะดุดตาครับ เลขนำโชค ศูนย์ สาม เจ็ด ระดับความโชคดี ห้า ความเคราะห์ร้าย ช่วงนี้จะมีความกดดันจากผู้ใหญ่ หรือผู้บังคับบัญชา ที่มักจะหาเรื่องราวร้ายๆมาให้ เรื่องจริงเรื่องเท็จ ฟังเรื่องเขามา ปะติดปะต่อต่อเนื้อเรื่องไม่ค่อยจะโสภา ก็มาโยนเผือกร้อนๆ ใส่มือให้เรารับครับ วันมงคล วันอังคาร วันพฤหัสบดี วันอัปมงคล วันอาทิตย์ วันเสาร์ เคล็ดลับเสริมดวง การเลือกกระเป๋าสตางค์เสริมดวงเรียกทรัพย์ ควรใช้กระเป๋าสตางค์สีส้ม สีเหลือง ไม่ควรใช้กระเป๋าสตางค์สีดำ กระเป๋าสตางค์ที่เก่าหม่นหมอง หรือขาดหลุดรุ่ย เงินจะรั่วไหล กระเป๋าแห้งครับ ราศีมังกร การเงินในเดือนนี้คนที่มีอาชีพค้าขาย หรือรับขนส่งสินค้า การเงินจะสะพัดซื้อง่ายขายคล่อง ได้หยิบจับเงินคล่องมือกว่าเดิมๆ เรื่องเงินจะมีกำลังขับ ขยับไปทางไหนก็สดใสนะครับ นอกจากคนที่มีภาระหนี้สินก็แก้ไขได้พอประมาณครับ ความโชคดี เป็นช่วงเวลาลงทุนเก็งกำไรที่เหมาะสม หรือได้รับอนุมัติสินเชื่อที่ขอไป ทางโชคลาภจะเสี่ยงสลากรางวัลให้เป็นลาภผล ให้เพื่อนพ้องน้องพี่หยิบจับสลากรางวัลให้เรา ช่วงนี้เขาเกื้อกูลให้เราเฮงครับ มีโชคดีรับปีใหม่แน่นอนครับ เลขนำโชค สาม หก แปด ระดับความโชคดี เก้า ความเคราะห์ร้าย สำหรับเฉพาะผู้ที่มีเครดิตปัญหากับหนี้เก่าหนี้ค้างชำระสะสมมานานช่วงนี้จะถูกเร่งรัดทวงถามติดตามแบบกัดไม่ปล่อยจะลอยตัวหนีปัญหาอีกก็ไม่ได้จะรักษาชื่อเสียงหรือชื่อเสียก็น่ากลุ้มใจครับ วันมงคล วันอาทิตย์และวันเสาร์วันอัปมงคลวันจันทร์และวันพุธ เคล็ดลับเสริมดวงการเลือกกระเป๋าสตางค์เสริมดวงเรียกทรัพย์ควรใช้กระเป๋าสตางค์สีฟ้าสีโทนเข้มสีดำสีน้ำตาลสีเทา ไม่ควรใช้กระเป๋าสตางค์สีเขียวกระเป๋าสตางค์ที่เก่าหม่นหมองหรือขาดหลุดรุ่ยเงินจะรั่วไหลกระเป๋าแห้งครับ ราศีกุม การเงิน ในเดือนนี้มีแรงกระตุ้นทางการเงินที่กระฉับกระเฉงผู้ที่เก็บออมนะครับสามารถรวบรวมให้เป็นยอดเงินเพิ่มในบัญชีได้หลายหลัก หรือผู้ที่คิดการใหญ่จะสามารถลงทุนในธุรกิจใหม่ๆหรือเพิ่มทุนขยายกิจการงานเพิ่มเติมได้ครับ ความโชคดีช่วงนี้นอนหลับฝันอะไรนิมิตอะไรก็แม่นยำเทพเทวดาดลใจสื่อสัมผัสเป็นโชคเป็นลาภ ลำดับความฝันแปลเป็นตัวเลขซื้อสลากรางวัลก็จะให้โชคครับ เลขนำโชค สอง แปด สี่ ระดับความโชคดี แปด ความเคราะห์ร้ายช่วงนี้จะเจอกับปัญหารอบๆตัวไม่เกินก็ขาดเรื่องเกินปรับแก้ได้แต่เรื่องขาดนี่สิครับส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของของมือสองที่ตกลงใจสั่งซื้อแล้วด้อยมาตรฐานขาดคุณภาพเหมือนถูกหลอกตบตายังไงก็ไม่รู้นะครับ วันมงคล วันพุธ วันพฤหัสบดี วันอัปมงคล วันอาทิตย์และวันอังคาร เคล็ดลับเสริมดวงการเลือกกระเป๋าสตางค์เสริมดวงเรียกทรัพย์ควรใช้กระเป๋าสตางค์สีขาวสีม่วง ไม่ควรใช้กระเป๋าสตางค์ที่เก่าหม่นหมองหรือขาดหลุดรุ่ยเงินจะรั่วไหลกระเป๋าแห้งครับ ราศีมีน การเงินมีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขปรับปรุงการงานพัฒนาคุณภาพตนเองได้ดีขึ้นมีลู่ทางการเงินในทิศทางที่แจ่มใสกว่าเดิมช่วงนี้ความคิดริเริ่มในสิ่งใหม่ๆเป็นผู้ตามหลังมานานระยะนี้ฉายแววเป็นผู้นำเขาบ้างแล้วนะครับ ความโชคดีเจอเจอผู้หญิงที่เก่งทะมัดทะแมงแถมปากกล้าและกล้าแสดงออกจะช่วยเหลือเรื่องการงานการเงินหรือในข้อบกพร่องต่างๆให้สำเร็จได้ คนขายสลากรางวัลก็เช่นกันนะครับเลือกซื้อกับเธอเสียงดังฟังชัดครับ เลขนำโชค แปด เจ็ด สอง ระดับความโชคดี เจ็ด ความเคราะห์ร้ายมักจะผิดใจกับเพื่อนๆที่สนิทกันมากๆความเข้าใจผิดความน้อยใจความไม่เข้าใจกันเกิดขัดแย้งกันอย่างรุนแรงแม้แต่พบเจอกันก็หลบหน้ากันนะครับช่วงนี้คงหงอยเหงาเศร้าใจไปสักระยะครับ วันมงคล วันอังคารวันศุกร์ วันอัปมงคล วันจันทร์และวันพฤหัสบดีครับ เคล็ดลับเสริมดวงการเลือกกระเป๋าสตางค์เสริมดวงเรียกทรัพย์ควรใช้กระเป๋าสตางค์สีส้มสีเหลืองไม่ควรใช้กระเป๋าสตางค์สีดำกระเป๋าสตางค์ที่เก่าหม่นหมองหรือขาดหลุดรุ่ยเงินจะรั่วไหลและทำให้กระเป๋าแห้งครับ ทั้งหมดนี้เป็นดวงชะตาของท่านในเดือนแรกของปีระกาครับ รับทราบกันแล้วก็นำไปเป็นแนวทางรับมือตามราศีเกิดของตัวเองได้เลยครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ในเดือนหน้าสวัสดีครับ